ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลินอยู่กับน้องเจเน็ตนะคะ น้องเจเน็ตก็เป็นลูกสาวของเจ้าของทรัพย์ที่ตรงรัชดาชานเมืองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถามน้องเจเน็ตนิดนึงว่ามาเจอพี่ลินแล้วทำไมถึงเลือกพี่ลินแล้วการทำงานของพี่ลินเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม อืม
จนมาถึงหน้าวันนี้ค่ะ วันโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ ก็เจอพี่ลินจากในอินเทอร์เน็ตนะคะเหมือนเราก็ search ดูทีนี้พอ search เนี่ยเราก็เหมือนดูว่าเฮ้ยเว็บไซต์พี่ลินดูน่าเชื่อถือมากๆเนาะแล้วก็มีรีวิวจากลูกค้าเยอะ
อ๋อค่ะ
ค่ะมีการรับประกันแล้วก็เหมือนเวลาเราก็เลยดูเว็บไซต์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ลินน่าจะทำงานแบบ professional ก็เลยทักไปใน
ค่ะ
LINE
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็พี่ลินก็ช่วยตอบแล้วให้ข้อมูลดีมากๆคือ เป็นคนที่เจเน็ตรู้จักแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เขาจริงใจแล้วพี่เขาทำการบ้านเรื่องที่ของเรามาดีมากจนคุณแม่ตกใจจนคุณแม่แบบเฮ้ย
อา
พี่ลินต้องขายที่ให้เราได้แน่นอนแล้วก็โอ้โฮไม่ถึง1เดือนค่ะ <chuckles>
อ๋อ <laughs> โอเคค่ะ ก็ ขายได้รวดเร็วทันใจ
ค่ะ <chuckles>
นะคะ ในราคาที่โอเคเลยเนาะค่ะ ก็ของน้องเจเน็ตก็มีธุรกิจด้วยนะคะ อยากจะให้น้องเจเน็ตลองประชาสัมพันธ์ธุรกิจของน้องเจเน็ตบ้าง
อืม ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะไหนๆก็ทำธุรกิจรองเท้านะคะชื่อมาดามฟลามิงโก้นะคะแล้วก็มีธุรกิจใหม่นะคะก็คือทำร้านอาหารดิลิเวอรีนะคะชื่อครัวเก๊าจาวค่ะพี่ลินก็
อร่อยมาก อร่อยมาก <laughs>
ช่วงเปิดร้านใหม่ๆก็พี่ลินก็ไปช่วยชิมให้ <chuckles>
เออ ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ confirm เนาะ เดี๋ยวยังไงลินมีข้อมูลของทาง ธุรกิจของน้องเจเน็ตเนี่ย เดี๋ยวเขียนไว้ให้ข้างล่างนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อได้นะคะ ก็วันนี้เป็นวันโอนกรรมสิทธิ์เนาะ เดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะ
ค่ะอืม
ก็เดี๋ยวยังไง เราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ปิดยัง